ชื่อเบียร์ครับผมเป็นผู้จัดการร้านสูทชื่อ GMC Style มันจะมีอยู่ 4 สาขานะครับ มันจะมีสยามนะครับ มีอมรินทร์พลาซ่า มีมาบุญครองก็ดีอัพพระราม 3วันนี้ได้มาเป็น guest ของโค้ชวีเนาะสิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้จะตัดสูทตัวแรกเนี่ยควรจะเลือกเป็นสีไหน แบบไหน trick เล็กๆน้อยๆที่คนที่เขาใส่สูทส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้สูทผู้หญิงมันมี trick มีอะไรไงเราก็จะมี trick ต่างๆให้คือการตัดสูทเนี่ยเราสามารถปกปิดจุดด้อยเราได้ เราจะสามารถตัดให้มันดูไม่มีพุงมันก็ทำได้คือสูทมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าที่มี structure มีโครงสร้าง เราสามารถบิวโครงมันได้ อันนี้คือข้อดีของสูท เราจะบอก trick ไปเลยว่าเลือกแล้วยังไงให้ได้สูทที่มันออกมาใส่แล้วพอดีหรือตามที่เราต้องการที่สุด